ตายเมื่อกี้ฉันเห็นตอนไตเติ้ล เรื่องอะไรมาเรียนแบบฉันยะ ตายตายเริ่มอีกคนหนึ่งแล้ว
ก็อาจารย์เป็นคนดังไงผมก็เลยต้องเลียนแบบ
ไอ้อาไทยผู้จัดดีจังเลยลูกตายแล้วมีสัมมาคารวะเนาะคุณผู้ชมเจ้าขาอาไทยเป็นตลกเด็กนะคะที่มีชื่อเสียงมาตั้งแต่ตัวยังกระเปียกเดียวนะคะทำไมชื่ออาไทกลมกริกล่ะ
ครับ
เพราะว่า
ก็ ถามทายเอา
<laughs> อาจารย์ทีหลังถามนี่บอกชื่อนะถามใคร คือว่าผมเนี่ยชื่อไทยอยู่แล้วครับและนี่ก็เข้าไปใน
อ๋อจ้า
รายการกลมกิ๊กของลุงกิ๊กเนี่ยเขาก็ให้ผมเนี่ยรับบทเป็นลุงเป็นอาของลุงติ๊กกินสี
อืม
ได้
ก็เลยได้ชื่อเป็นอาไทยครับ
อืม อ๋อรับบทเป็นอาแต่ตัวน้อย
ครับผม
อ๋อก็เลยชื่ออาไทย
ครับ
ครับ
อ๋อจากอะไรนะกลมกลิก
กลมกิ๊กครับ
ครับ
อ๋อก็เลยติดชื่อนี้กันมาเลยใช่ไหมอ่ะ
ครับแต่ชื่อไทยเนี่ยเป็นชื่อมาตั้งแต่เด็กแล้ว
ค่ะแต่จริงๆแล้วคุณผู้ชมเจ้าขาคนทุกคนรู้จักตลกเด็กคนนี้จากมุกอยู่ตลกอยู่มุกเดียวนะคะมุกที่ไม่จริงอ่ะไม่จริงอ่ะมันคืออะไรอ่ะไม่จริงอ่ะ
มันคือ
ถามใครอ่ะถามพ่อก่อน
อ๋อคือมุกเนี้ยพี่เตี้ยพี่จิตรเป็นคนแนะนำให้เล่นสอนให้เล่น
อ่า
ก็ไปเล่นกันก็เป็นหาคำที่มันคำติดเพื่อจะให้จำเด็กง่ายๆอ่ะ
อ่าฮะ
อย่างพี่ลงเขาจะ ไม่เอาไม่พูดอะไรอย่างเงี้ย
ไม้กินเผ็ด
จ้าประมาณนั้น
อ่า
แต่ของไทยก็ไม่จริงอะก็เหมือนอย่างว่าอ้าวเนี่ยบอกให้ออกมาพร้อมกันก็ไม่ออกไปทำอะไรมาชักช้าจังเลย
ไปดูไก่มา
โอ้โหไม่เคยเห็นหรือไงแล้วไก่อะ
ทำไมไก่มันบินได้
ปะถูกแค่นี้มาถามไก่มันมีขนก็บินได้สิ
ไม่จริงอะ
ทำไม
เครื่องบินไม่เห็นมีขนมันยังบินได้เลย
อ้าว
อืม
เครื่องบินมันมีปีกมันก็บินได้สิ
ไม่จริงอะ
ทำไม
พระแถวบ้านไม่เห็นมีปีกเลยบินทุกวัน
โอ้พระนั่นเขาเรียกบิณฑบาตที่ท่านบิณฑบาตได้เพราะท่านมีขานี่ท่านเดินไป
อ๋อ ไม่จริงอะ
ทำไมอ่ะ
นาฬิกาที่บ้านไม่เห็นมีขาเลยเดินทั้งวัน
เอ้าก็นาฬิกามันมีเข็มมันก็เดิน
ไม่จริงอะ
ทำไม
ในท้องผมเนี่ยเมื่อคืนไม่เห็นมีเข็มเลยเดินทั้งคืน
เนี่ยกินมากไงอาจารย์ท้องรับของเสียเข้าไปมันเลยเดิน
ไม่จริงอะ ทั้งขยะรับของเสียทั้งวันไม่เห็นมันเดินไปไหนเลย
โอ้ถังขยะเดินได้กับผีหลอกแล้ว แล้วพูดถึงผีของพระของเพอมาป่ะเนี่ย
ของนี่อยู่ข้างใน
โอ้โห นี่เอามาหลวงพ่ออะไรบ้างเนี่ย
มี3 องค์
หลวงพ่ออะไรบ้างอะ
มีหลวงพ่อชำนาญหลวงพ่อตัดอาจารย์ออส
ประสบการณ์มีไหม
รถ10 ล้อปาดหน้า
10 ล้อปาด
โอ้ยจริงเหรอลูก
หลวงพ่อชำนาญเหยียบเบรก
อูนะ
หลวงพ่อตัดหักพวงมาลัย
อ๋อ
เอาล่ะ แล้วอาจารย์ออสอ่ะ
ไม่ได้มานั่งแจกตะกรุดอยู่ที่วัด
อ๋อนี่เป็นเจ้าวาดแล้วไง
อ๋อ อ๋อค่ะแล้วห้อยมาทำไมล่ะนั่นน่ะ
อ๋อห้อยไว้กันหมาครับ
หมากัดเหรอลูก
กันหมาถาม
ขอโทษนะ ไม่น่าไปถามมันเลย
ค่ะ การหมาถามใช่ไหมคะพ่อมันถามเยอะมากใช่ไหมลูก ได้ยินหรือยัง อย่าถามลูกมาก
โอ้แต่ ประโยคท้ายผมไม่ได้ถาม
นี่คุณพ่อได้ข่าวพ่อเองก็เป็นตลกมาก่อนใช่ไหม
ครับผม
เหรอแล้วเป็นยังไงทำมาหากินเป็นยังไงถึงได้ต้องลากลูกเข้ามาล่ะ
ก็เล่นตลกอยู่เนี่ยครับเล่นกับพี่โย่ง
อืม เออ
แล้วพอออกจากพี่โย่งมาก็มาทำทีมกับพี่ดักแด้เชิญยิ้ม
อืม
ก็เล่นตลกกันไปอะไรเงี้ยก็มีลูกก็ตามไปดูตลกแล้วมีอยู่วันหนึ่งผม
ตามไปดูหรือเอาลูกไปเลี้ยงด้วย
เขาก็ตามชอบอะ
อ่า
อย่างบางทีวงดนตรีเล่นเนี่ยงานนอกเงี้ยงานวัดเงี้ย
อ่าฮะ
อีกสองผลงานเพลงพบกับดักแด้และบุญชูเชิญยิ้ม
อ่ะ
ไอ้เจ้านี่ปีนไปละขึ้นบันไดไปนั่งอยู่หน้ากองชุด
นั่งรอเลย
ไปนั่งรอ
จะดูพ่อเล่นตลกขำดี
จะ ดู แล้วเขาก็จะชอบพวกพี่ยงพี่โยงแล้วคือหมู่บ้านเนี่ยมันอยู่ใกล้อยู่ติดกันหมดไง
อะไรเงี้ย
เย็นก็จะมาพี่พวงพี่นงอะไรพวกนี้ครับก็จะมานั่งคุยกันพี่กงพี่แกะพี่ดักแด้
อืม แต่ฉันได้ข่าวว่าอาไทยเขาเริ่มจะเป็นตลกตั้งแต่3 ขวบเรื่องมันเป็นยังไงกันคุณพ่อ
ก็คือมีอยู่วันหนึ่งผมนอนอยู่
อ่า
ตื่นมาตอนเช้าก็งงเงี้ยเอ๊ะพูด
นอนที่ไหน
ที่บ้านครับ
อ๋อนอนที่บ้านโอเค
น้องไทยเขาก็ยืนอยู่หน้ากระจกคนเดียว
อ่า
แล้วก็พูดกับกระจก ไปยังเงินเขาก็ตอบเขาเองอะเป็นยังไงมีที่หน้ามาที่นี่
อะไรนะไปยังเงินเป็นยังไง
เป็นยังไงมุกคำกลับอะครับ
อ๋อคำกลับ
มีที่หน้ามาที่นี่ อย่างอาหารอร่อยอหอยอร่านอย่างเงี้ยก็พูดกำกับได้ก็เรียกพี่แด้มาดูกันพี่แด้เฮ้ยคืนนี้เอาลองขึ้นพระรามเก้าดูแล้วกัน
อืม
ก็ขึ้นไปวันแรกได้มา 1,400เลย
อื ม ฮะ
ได้ติ๊
วันแรก
บ
เอาติ๊บ1,400 โอ้เยอะนะ 1,400เยอะนะ
คนเขาเมตตาครับ เยอะครับตอนนั้น
แล้วไม่คิดเรื่องอะไรกับอี3 ขวบเอาไปทำตำรวจเขาจะจับนะเอาเด็กมาทำมาหากินเล่ร่อน
มันเขาก็ไปสนุกเขา
เหรอ
ครับ
สนุกเขาอยากไปถ้าไม่ให้เขาเล่นเนี่ยอย่างเขานอนหลับอยู่เนี่ยไม่ปลุกเขาขึ้นเวทีพอลงมาจ่ายตังค์เรียบร้อยแบ่งค่าตัวกลับบ้านทึกโวยวาย
แล้ว 1,400ไปไหนใครเอาไป
ของไทยครับ
ไม่ใช่พ่อแฮปปะล่ะ
คือ ติ๊บของเขา
ติ๊บของเขา
คือในคณะเนี่ยถ้าได้ติ๊บเนี่ยจะต้องรวมกันหมด
โอเคเงียบละกันเดี๋ยวฉันถามเขาบ้างละกันอาไทยลูกทำไมถึงได้อยากเป็นตลกอะลูก
แต่ของเด็กเนี่ยเราให้
พ่อเป็นครับ แล้วก็ดูวิดีโอไงผมก็ชอบ
ครับ
ผมก็เนี่ยก็อยากเป็น
เหรอโชคดีนะพ่อเป็นตลกเราก็เลยอยากเป็นดีพ่อไม่เป็นอย่างอื่นนะลูกได้อยากเป็นไปด้วยได้แย่ไปเลยนะ
ครับ ใช่
ใช่
คะ ใช่ไหมแล้วขึ้นเวทีตลกครั้งแรกอาไทยสนุกไหมลูก
สนุกมากครับ
ความรู้สึกมันเป็นยังไง ดีใจตอนเขาเอาเงินให้
ใช่ครับ
อุ้ยตายงกแต่เด็กนะคะ
<laughs>
รู้สึกดีใจที่ได้เงิน
รู้สึกดีใจที่ได้เล่นด้วยครับ
เหรอ
ครับผม
แล้วไอ้มุกตลกเนี่ยเราจำเองได้ยังไงอ่ะเป็นยังไงไปยังเงิน
ผมดูจากวิดีโอเนี่ยแล้วผมก็จำ
วิดีโอของพ่อเนี่ยเหรอ
ครับ มัน
อ๋อ
ที่ลุงโย่งเขาเล่นไว้กับพ่อครับ แล้วก็ลุงดักแด้เล่น ผมก็จำแล้วผมก็มาพูด
แล้วตอนไปโรงเรียนเอาไปพูดกับเพื่อนๆไหมไปเล่นกับเพื่อนๆหรือเปล่า
ไม่ครับ เพื่อนมันไม่เข้าใจ
เพื่อนมันไม่เข้าใจหรือเราไม่เข้าใจเพื่อน
ไม่เข้าใจ นั่นน่ะสิ
นั่นน่ะสิ
ไม่รู้เหมือนกันครับ
แล้วใครตั้งชื่อให้คำว่าอาไทยเนี่ย
อาไทยนี่พี่กิ๊กครับ
อ๋อที่ว่าอาไทยเป็นอาชื่อจริงชื่อไทย
ครับ
ครับ
แต่จริงๆชื่อจริงชื่ออะไร
ชื่อจริงเลยสุภทัศน์
อ๋อ
โอภาส
ชื่อใครตั้ง
ผมครับ
ไม่ดูหน้ามาเลยสุภทัศน์
อาจารย์โดนไฟช็อตมาเมื่อกี้อ้าย อ้าย
ฉันไม่ได้โดนไฟช็อตแต่บังเอิญฉันตกใจชื่อมันล้อหล่อแต่พอหันไปดูหน้าอ้ายสุภทัศน์
อ๋อครับ
ชื่อมันตามความหมายไงผมเปิดตำราดู
อาจารย์ชื่ออะไรครับ
ยิ่งศักดิ์ เป็นอะไร
โอ้ชื่อหล่อมาก
ชื่อมันหล่อมาก แต่หันไปดูหน้าเนี่ย หล่อกว่าในชื่อ
ใช้ได้นี่รับฉันไปเข้าคณะได้ไหมเนี่ย น่าจะได้นะอาไทยจะรับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไปอยู่คณะเธอไหม ฮะ
ไม่เป็นไรครับไม่มีตังค์ซื้อข้าวให้กิน อาจารย์น่าจะกินเยอะ
ค่ะจากขนาดก็น่าจะเยอะนะคะได้ข่าวว่าพ่อเป็นคนฝึกตลกให้อาไทยตั้งแต่เด็กเลยเหรอลูก
ใช่ครับ
พ่อฝึกยังไงลูกไหนเล่าสิ
ก็ฝึกก็ดูจากคนที่เราชอบครับแล้วก็จำมุกมาแล้วก็มาดูว่ามุกไหนเนี่ยเราเล่นได้ที่มันจะไม่หยาบเกินไปไม่ทะลึ่งเกินไปที่เราเล่นได้ พ่อก็จะเอามาวางไว้แล้วก็ให้เราดูแล้วก็ให้เราพูดเอากล้องตั้งให้เราพูดคนเดียวประมาณ10 กว่านาทีครับพูดพูดพูดพอเสร็จปุ๊บก็ให้เราเนี่ยมานั่งดูตัวเอง แล้วก็จำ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 
เหรอ
คือไปตัดต่อมาก่อน
ทำไมพ่อถึงใช้วิธีนี้ล่ะเราเลือกมุกยังไงที่ว่าไม่หยาบจนเกินไปฉันว่าส่วนใหญ่ตลกก็คนไหนก็ทะลึ่งทั้งนั้นแหละ
ก็จะดูของพี่โย่งกับพี่โน้ต
นั่นน่ะตัวทะลึ่งเลยนะนั่นน่ะ
ไม่แต่ว่ามันจะมีช็อตที่ว่าบางอันคือมุกแบบว่าชาวบ้านชาวบ้านไม่ได้สองแง่สองง่ามมากคือเด็กสามารถเล่นได้ผมก็จะตัดเอามาตัดเอาเฉพาะอันที่ได้ตัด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 แล้วมาเรียงเรียงเสร็จก็ให้เขาดูพอเขาดูเขาเริ่มจำได้ผมก็ตั้งกล้อง
อ่าฮะ เออ อืม
เอากล้องตั้งคีย์บอร์ดตั้งตบมุกเองถ่ายเขาเองเลยพอเสร็จแล้วก็ไลฟ์แผ่นทีเนี้ยเขาก็ดูตัวเขาเองละ
อืม อืม
ก็จะเป็นตัวเขาละทีเนี้ย
อืม แล้วบอกเขาไหมว่าเนี่ยต้องปรับปรุงนะอย่างนั้นอย่างนี้ตรงนี้ไม่ได้เพราะจริงๆถ้าเกิดเป็นมุกที่ต้องท่องนะ
ครับ
ถึงเวลาเสร็จพอพูดมันเหมือนไม่เนียนน่ะ
ครับ
ก็ทำไงล่ะอาไทยถึงได้เนียนเนียน
ก็จะเนี่ย
เหมือนสวนพ่อแฟบแฟบเลยอย่างเงี้ย
ทาครีมรองพื้นนะถึงได้เนียน
คือ ดีมาก
ค่ะทาครีมรองพื้นถึงเนียน
โอ้โห วุฒิศักดิ์
<laughs> อ๋อ
เข้าใจนะคะอันนี้ไม่ใช่ตลกแล้วนะคะนี่ว่ากวน ชัดไหมคะ
อะไรนะครับโอนตินแหละครับ
กวน ค่ะโอเคไหมคะ
อ๋อไวทีน
ค่ะตกลงทำยังไงคะให้ลูกท่องจนเนียนใช่ไหมมันต้องมี feeling ออกมาด้วยนะ
คือให้เขาได้ก่อนให้เขาได้ก่อนพอเขาได้ปุ๊บเนี่ยเขาจำเขาได้ปุ๊บเราก็ค่อยปรับละ
เออ
ไทยตรงนี้ต้องหยอดเสียงหน่อยนะนี่ทิ้งเสียงหน่อยแล้วคือไทยกับพื้นฐานเขาเป็นคนที่ชอบพี่โย่งชอบพี่โน้ตอยู่แล้ว
ที่ถามเนี่ยเพราะว่าฉันสนใจตรงที่ว่าไอเด็ก3 ขวบแล้วมันไม่ใจเริ่ม
ครับ ครับ
แล้วพ่อก็พยายามจะสอนอันนี้ถือเป็นความสามารถนะสอนจนกระทั่งลูกออกมาได้เก่งกว่าพ่อแบบนี้มันเป็นอะไรที่น่าทึ่งรู้ไหมคุณพ่อทีนี้คุณผู้ชมเจ้าค่ะเรามีคลิปค่ะน้องอาไทเนี่ยเก่งจริงนะคะขนาดมีเดี่ยวเลยชุดเดี่ยวไมโครโฟนตายไม่น่าเชื่อเลยเราไปดูพร้อมกันค่ะ
ครับ ครับผม ครับผม
ใช่ปะนี่วันนั้นผมก็ไปวัดอาจารย์ออสมาไปเจอนกประหลาด มันมีเชือกผูกตรงขาไว้กระตุกขาขวาสวัสดีครับ กระตุกขาซ้ายโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ กระตุกขาขวาสวัสดีครับกระตุกขาซ้ายโอกาสหน้าเชิญใหม่นะครับ แต่ทีนี้ผู้หญิงเขาก็เข้าไป แล้วเขางงเขาก็เลยถามอาจารย์ออสนี่อาจารย์มากระตุกสองข้างรวมกันนกมันจะพูดไปยังไง ไอ้นกก็เลยสวนเลยก็ล้มมาสิหา จะไม่ล้มได้ยังไงคนยังล้มเลยคือได้ยังไงนกจะไม่ล้ม สมัยก่อนเขารักกันจริงจีบกันทีเนี่ยนั่งห่างกันเป็นวา
นี่พ่อสอนไปเหรอ แล้วดูมันทำหน้าทำตาใครไปสอนทำหน้าทำตากวนกวนอย่างเงี้ย
ผู้ชายก็บอกว่าเธอขอจับมือหน่อยได้ไหมผู้หญิงก็อาย
ฮะพี่โย่ง
ผู้ชายก็บอกว่าเธอขอกอดหน่อยได้ไหมผู้หญิงก็อายไม่เท่าไรอายให้หมดผู้ชายก็บอกว่าเธอขอหอมแก้มหน่อยได้ไหมผู้หญิงก็อาย จนผู้ชายโมโหผู้ชายด่านี่แกเป็นใบ้หรือไงถามกี่ครั้งก็ไม่ตอบผู้หญิงก็เลยสวนเลยแล้วแกเป็นอัมพฤกษ์หรือไงพูดอยู่ได้ไม่ทำ
เขาก็พูดเขาได้ตลอดนะ
ครับ
ไอเดี่ยวนี่นานไหมเนี่ย
อันนี้ประมาณ9 นาที
9 นาที
9 นาที
ไม่มีขัดเลยดูซิโอ้เก่งมากอาไทยเก่งมากเลยตอนที่อัดเทปอันนี้ตอนเดี่ยวนี่กี่ขวบลูก
ไม่ฮะ 9 นาที
ผมจำไม่ได้ครับ
7 ขวบครึ่ง8 ขวบประมาณ
แต่ทำไมผมผอมจังก็ไม่รู้
นั่นล่ะสิหน้าตาตอนนั้นดูดีดูดีอ่ะเนาะผิดกับตอนนี้มากเลยอาไทยอืดมากเลยนะลูก
อ๋อครับ
ดูคลิปไปเมื่อกี้นี้แล้วคุณผู้ชมสนุกใช่ไหมครับถ้าคุณผู้ชมอยากติดตามความสนุกของรายการคนดังนั่งเคลียร์แบบไม่มีพลาดง่ายๆครับแค่คลิกปุ่ม Subscribe ตรงนี้เองนะครับข้างล่างนี้ไงรับรองความแซ่บแบบอัปเดตจะส่งถึงบ้านคุณทันทีรวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆของช่อง Star Max ด้วยกดเลยครับกดสิเร็วกด